สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เดี๋ยวเราข้ามไปดูข่าวต่างประเทศเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ทางตะวันออกกลางคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อภาพนี้นะมีการแชร์กันพอสมควรกับข่าวที่ออกมานะคะ
ครับ
เกิดน้ำท่วมหนักค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยในโอมานแล้วถึง 18 คน เหตุการณ์นี้ค่ะเขาบอกว่าหลังเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะ หลายประเทศในตะวันออกกลางเลย โดยในบางพื้นที่เนี่ยมีน้ำสูงกว่า 80 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากนะ เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำฝนเฉลี่ยทั้งปี เราก็รู้อยู่แล้วเนอะว่าเขาเป็นที่ทะเลทรายอ่ะ
ค่ะ คือพื้นที่แถวนี้แทบจะไม่ค่อยมีฝนตกนะแต่ช่วงนี้คืออากาศแปรปรวนจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ล่าสุดครับด้วยสภาพอากาศแปรปรวนในอ่าวเปอร์เซียนะครับทำให้หลายประเทศทางตะวันออกกลางครับต้องประสบปัญหาฝนตกหนักและลมกระโชกแรงนะครับรวมทั้งน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ครับท่ามกลางการจับตาการเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของประเทศในคาบสมุทรอาหรับที่มีความแห้งแล้งครับแต่ฝนตกหนักมักจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะในช่วงฤดูหนาวครับซึ่งประกอบไปด้วยโอมาน กาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และบาห์เรนฮะโดยมีการรายงานว่าพบยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมในโอมานได้เพิ่มขึ้นถึง 18 คนแล้วนะครับและมีผู้สูญหายอีก 2 ราย หลังจากมีปริมาณน้ำฝนในพื้นที่มากถึง 180 มิลลิเมตรครับขณะที่ด้านของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และบาห์เรนเองนะครับซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของโอมานครับก็ประสบปัญหาน้ำท่วมเช่นกันโดยทางรัฐบาลได้ออกมาประกาศนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ฝนตกหนักที่สุดในรอบ 75 ปีครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมสูงจนทำให้สนามบินดูไบเนี่ยต้องระงับเที่ยวบินขาเข้าและขาออกทั้งหมด 17 เที่ยวบินเป็นการชั่วคราวครับและอีก 3 เที่ยวบินถูกเปลี่ยนเส้นทางรวมทั้งมีการประกาศยกเลิกชั้นเรียนทั้งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และบาห์เรนเรียบร้อยแล้วครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลนะคะ เอมิเรตส์และก็โอมานเนี่ยเคยเตือนแล้วถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศว่ามีแนวโน้มทำให้เกิดน้ำท่วมมากขึ้นด้วย โดยพายุลูกนี้นะคะถล่มสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ บาห์เรน และก็พื้นที่ต่างๆของกาตาร์ด้วย หลังจากเคลื่อนผ่านโอมาน ซึ่งทำให้ถนนและก็พื้นที่หลายๆสายเนี่ยถูกตัดขาด เนื่องจากไม่สามารถระบายน้ำออกได้ ท่ามกลางฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่อง ถือว่าหนักสุดในรอบ
เขาเรียก75
75 ปี
แล้วจริงๆพื้นที่แถวนั้นเนี่ยผมบอกตามตรงนะว่าเขาไม่ค่อยทำพื้นเขาเรียกท่อระบายน้ำเท่าไหร่นะฝนตก
ค่ะ ใครจะไปคิด เพราะว่าเราก็เคยไปนะ มันแห้งแล้งมันคือทะเลทรายจริงๆก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นสงครามก็มาน้ำท่วมก็มีนะ
ใช่ ครับ
คุณผู้ชมใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
อ่า